อันนี้พิธีฟัง
กราบ
การจัดพิธี
กราบ กราบ
เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาของในหลวงนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ
อ้าวนั่ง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 พนมมือครับ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
ตอนนี้ชั้นปหนึ่งสองสาม
ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ส่งสัญญาณมาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับประถมศึกษาโรงเรียนเขตหนึ่ง ก็ร่วมกันนะครับ ร่วมกัน ทำไปพร้อมๆกันกับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภวา
ทุกๆโรงเรียนนะครับ
พุทธังภควันตังอภิปูช
อ้าว
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สวดไปพร้อมเพื่อนเลยลูก
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ปันโน ดังๆดังๆครับครับ
สังฆังนะ
ครับ
มะยังภันเต
อ้าวพนมมือเหมือนเดิม
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
พนมมือพนมมือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ